ขอพระเจ้าช่วยเราดังนั้นคำเตือนจากพระเจ้าคือหนึ่งให้สมาชิกทุกคนมีท่าทีที่เคารพและเชื่อฟังผู้นำให้สมาชิกมีความสัมพันธ์กับผู้นำนะครับและประการสุดท้ายให้ทุกคน มีลักษณะชีวิตที่สมกับเป็นคนของพระเจ้า สมกับเป็นคนของพระเจ้าเพื่อโลกจะได้เห็นความจริงผ่านทางชีวิตของคุณและผม ขอพระเจ้าอวยพระพร เรื่องนี้สำคัญมากผมอธิษฐานมานานแล้ว อยากจะปรับปรุงใหม่ ขอพูดในที่นี้เลย ตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปขอให้ทีมนมัสการมาซ้อมดนตรี นะครับทีมนมัสการผู้นำนมัสการดนตรีอะไรนี่นะครับ ในวันเสาร์ เดี๋ยวจะไปคุยรายละเอียดว่าเราจะเริ่มกี่โมงกี่อะไรเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความพร้อมในการเวลาร้องจริงจริงๆวันนี้เขาซ้อมกันเมื่อคืนนะแต่เพลงใหม่ถ้าไม่ซ้อมจะออกมาเป็นยังไง นะครับถ้าอ่อนซ้อมมันจะออกมาไม่ดีพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ต้องทำถวายพระเจ้าให้มันดีๆมันต้องซ้อม นะครับขอให้มันซ้อมนะครับก็รายละเอียดเราจะ พูดถึงในเวลาต่อไป ถ้าท่านใดที่เป็นผู้นำก็ดีหรือเล่นดนตรีก็ดีผมอยากจะหนุนใจแล้วก็ท้าทายบอกว่าคือระเบียบก็คือระเบียบ ถ้าท่านใดไม่มาซ้อมถึงสามครั้งเนี่ย ขอไปอธิษฐานพิจารณาตัวเองนะครับ หยุดก่อน ให้คนที่มีไฟจะขึ้นมาทำมีโอกาสได้ขึ้นมารับใช้พระเจ้า ผมอยากให้ นโยบายนี้ก้าวหน้าไปนะครับเพราะคริสตจักรเราต้องสร้างทั้งวัตถุและสร้างทั้งบุคคลถ้าอะไรเก่าๆที่เราไม่แก้ไขเนี่ยมันไปยาก มันไปยากนะครับมันไปยากผมไม่เป็นดนตรีแต่ผมสามารถสนับสนุนคนที่เล่นดนตรีคนที่นำนมัสการคนที่ร้องเพลงได้ นะครับผมมีโอกาสไปกับลูกชายที่นาดีเนี่ย เขาจัดประกวดดนตรีสากลซึ่งเป็นคริสเตียนคนจัด นะครับผมไปนั่งห้าหกชั่วโมง ผมเห็นว่าเออคนของพระเจ้าที่มีของประทาน นำเสนอแก่สังคม โอ้ วัยหนุ่มสาวมามากมายเลย แต่เราเป็นคนของพระเจ้า เราต้องให้เวลาเป็นสำคัญในการมานำนมัสการมาเล่นดนตรีมาเป็นคอรัสมาเป็นโปรเจคเตอร์สายโปรเจคเตอร์ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ครับก็ขอฝากไว้นะครับ